ค่ะอิงสวัสดีจ้า พามาดูแลต้นบักนาวที่ได้ลงคลิปไปแล้วนะจ้าที่พาปลูกแบบง่ายๆเลย เอาไอ้ตรง ถุงมาตั้งเลยนะจ้าเพื่อที่ว่าดินข้างล่างก็คือตรงนั้น ค่ะก็คือข้างนั้นนะอิงได้ บอกเหตุผลไปแล้วนะจ้าเพราะว่าดินข้างล่างนี่มันแน่นมันเป็นขี้หิน ก็เลยเอามาแบบใส่เทคนิคในการตั้งแล้วก็เอาดินมากลบค่ะกลบข้างบน รอบๆกะว่าสิดูแลบำรุง พูนดินขึ้น สูงเรื่อยๆถือว่าเฮาถมดินไปในโตง่ายๆนะจ้ามื้อนี้ก็มาเฮ็ดแบบง่ายๆอีกแล้วจ้าก็รู้สึกว่ามันแตกยอดแต่ว่ามันเป็นกูดๆแหมอาอิงก็บ่ได้มา ใส่ปุ๋ย อีกจักเทื่อ ค่ะ ตั้งแต่ปลูกตั้งแต่ลงคลิปไปนะจ้าก็มีแต่หดน้ำซื่อๆก็ได้แต่มองๆค่ะยังบ่ทันได้เอาปุ๋ยมาใส่แตกยอดแต่ว่าก็เป็นใบกูดๆค่ะ มื้อนี้ก็เลยสิมาดูแลจักหน่อยไกลไปไกลมาก็เหลือโตนนะจ้า บักนาวก็เป็นหน่วยค่ะ ก็เลย เพื่อที่ หาเทียออกดอกติดลูกเนาะจ้าก็รอเบิ่งอีกทีหนึ่งค่ะเดี๋ยวอิงก็สิมา เสียหญ้าออกก่อนนะจ้านี่เตรียมการก็คือว่า สิเอาปุ๋ยคอก ถูกฝนก็เป็นที่แบบว่าเป็นก้อน เนื้อแข็งนิดนึงจ้ะบ่ล้วนซุยปานใด ก็สิเป็นจุลินทรีย์คู่แฝดเพื่อที่ต้องการ ได้มาจากไอ้ ญาติเนาะจ้ะเพิ่นว่าเป็นตัวย่อยสลายในตัวดิน เพราะว่าเพิ่นเฮ็ด ปุ๋ยเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดดินปลูกนะคะเฮ็ดดินปลูกขายเพิ่นก็เลยให้หัวเชื้อมาอิงก็เลยได้มาไอ้ มาขยายพันธุ์ไว้มาขยายต่อหัวเชื้อไว้เนาะจ้ะ ก็เลยสิเอามาใส่ลองเบิ่งจ้ะก็บ่ทันได้ทดลอง จักเทื่อก็เพิ่งเฮ็ด ขึ้นมาเนาะจ้ะก็สิเอามาทดลองในต้นบักนาวในครั้งนี้นะคะ แล้วก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเฮานี่ละจ้านี่ ก็ใส่ต้นไม้ไปแด่บางครึ่งนึงแล้วจ้ะก็พอดีก็สิเทเบิดเลยนี่ประมาณครึ่งขวดค่ะอาอิงก็สิเทลง ในรอบๆของโคนต้นบักนาวของอาอิงในครั้งนี้ค่ะพร้อมด้วยจุลินทรีย์คู่แฝดตรงนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวก็มาเอาหญ้าออกให้นิดนึงนะคะเครือกะสิมาเคลียร์พื้นที่อีกนิดนึงนะจ๊ะเพื่อที่ให้ นี่เพราะว่าอิงก็คิดว่าสิเอากรรไกรนี่แหละจ้ากรรไกรมาตัดถุงออก นี่ก็สิมาดึงถุงออกในครั้งนี้ค่ะ ให้ฮากของบักนาวได้ออกไปหาอยู่หากินง่ายขึ้นกว่าเก่าเนาะจ้า ก็เลยสิมาเฮ็ด เห็นมันแตกยอด แต่ว่าก็คือมันใบกูดเนาะจ้า มันใบกูด ก็เลยก็สิเอาออกซะ เอากรรไกรมาหนีบออก จักยากจักง่ายบ่ล่ะเนาะจ้า เฮ็ดไปตามที่ <laughs> ก็อยากทดสอบเบิ่งว่า ทั้งย้าน ตอนแรกก็ย้านเขาตายพร้อมจ้ะ ย้านเขาประคองโตบ่อยู่ค่ะ ถ้าเอาลงปลูกก็เลยบ่กล้า ก็เลยลองตรงนี้ก่อน คิดว่าฮากข้างล่างเป็นฮากแก้ว ฮากข้างล่างนั้นคงสิติดแล้วล่ะ ก็เลยสิมาเอาด้านข้างออกเนาะค่ะ เอาด้านข้างออกปะปาย ก็เล็กๆน้อยๆก็น่าจะโอเคเนาะค่ะ ส่ำนี้ก็น่าจะโอเคแล้ว ก็สิเอาปุ๋ยใส่ละค่ะนี่จ้ะ ค่ะ นี่ก็ได้เปิดฝาขวดเรียบร้อยแล้วนะจ้า ก็สิเทรอบๆเลย มื้อนี้เฮ็ดแบบง่ายสุด วิธีเฮ็ดอีหยังก็ซ่างค่ะ อิงก็สิบอกด้วยความคิดของตนเองนี่แหละจ้า ก็อยากลอง ก็สิเทรอบๆโคนเลยจ้า นี่ ก็สิซอยบำรุงรากเนาะจ้า อันนี้ก็สิซอยย่อยสลาย พวกดิน พวกเศษวัชพืชต่างๆ ค่ะ เอาอย่างนี้เลยเนาะค่ะ ง่ายๆเลยค่ะนี่ แล้วก็สิต่อด้วยปุ๋ยคอกด้วยจ้าค่ะนี่ ปุ๋ยคอก นี่ปุ๋ยคอกค่ะ รอบๆคือกันค่ะ โคนต้น รอบๆโคนต้น บักนาวนี่ก็มักฝุ่นมักปุ๋ยอยู่เด้อจ้า สังเกตเบิ่ง มักความเข้มความนัว ก็เลยคิดว่าสิบ่ย้านไอ้ในโตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต่างๆค่ะ นี่ก็ใส่ส่ำนี้ไปก่อนนะจ้ะ เพราะว่าเป็นต้นน้อย เห็นแต่ก่อน แต่พ่อเพิ่นปลูกนะคะ ปลูกอยู่บ้านได้กินโดนโดน กินเบิดปี เพิ่นก็เอาปุ๋ยขี้งัวใส่เป็นคู่ถังคู่ถังอะแหม เห็นเพิ่นใส่ค่ะ เป็นหน่วยดกค่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นกิ่งตอนเนาะจ้ะ ก็เลยสิเฮ็ดส่ำนี้ก่อนค่ะ นี่ แล้วก็สิกลบ เอาดินมากลบจักหน่อยเนาะจ้ะ แบบเอาพวกนี้แหละ เนี่ย อาอิงก็สิเอาพวกไอ้ อันนี้คือหน่วยของอันต้นคูนค่ะ เพิ่นว่ามันเป็นปุ๋ยคือกัน อาอิงก็สิเอามากลบๆไปเลย จะเคลียร์ดินเคลียร์หญ้านำหมู่นี้ละจ้ะ เนี่ย สิเฮ็ดแบบนี้เลยนะคะ น่าจะโอเคนะจ้าเฮ็ดง่ายๆอีกแล้วอาอิ๋งนี่ ปลูกอีหยังกะแบบง่ายๆ แต่ว่าก็ได้อยู่ได้กินอยู่ได้ละจ้าผลหมากรากไม้ ต้นใหญ่ต้นงามอยู่ได้ละจ้าเดี๋ยวก็มารอติดตามกันอีกต่อไปนะจ้าว่า สิเซาใบหยิกใบกูดบ่นะจ้าก็สิมื้ออื่นเช้า ก็สิเอาน้ำซาวข้าวมาหดอีกทีหนึ่งนะจ้าสิเอามาหดทุกมื้อทุกมื้อจะขอบอกท่านผู้ชมไปก่อนในการดูแลต่อไปที่เฮ็ดให้บักนาวของอาอิ๋งต้นนี้นะงาม ก็สิเอาน้ำซาวข้าวเด้อจ้ามาหดทุกมื้อทุกมื้อก็สิลองเก็บไว้จ้าเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบักนาวอีกหนึ่งต้นนะจ้าที่อาอิ๋งได้ดูแลมาก่อนต้นนี้นะจ้า ค่ะดูแลแบบง่ายๆต้นบักเขียบก็งามได้กินหน่วยไปแล้วเพิ่งจะ สุกไปได้กินไปแล้วจ้านี่ต้น ไอ้ชมพู่มะเหมี่ยวก็ได้อยู่ได้กินจ้าแล้วก็ ม่อนไข่ค่ะม่อนไข่ก็ได้อยู่ได้กินจ้าเป็นหน่วยตลอดปีค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งบักนาว ได้อยู่ได้กินบ่บักตองมันอยู่ช่วงยากบางนึงนี่บ่ได้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งติดตาม ในการอันบักตองเนาะจ้ากะทั้งโลนทั้งเก็บสู่กันกินค่ะแบ่งปันกันทั้งดองทั้งเชื่อมสารพัดเลยจ้ะ หน่วยบักตองก็ได้บ่อึดอยู่อึดกินจ้าแล้วมาเบิ่งบักนาวบักนาวก็เป็นหน่วยดีอยู่จ้านี่เห็นนี่ เนี่ยต้นที่อ๋อนี่ ไอ้ บักนาวต้นนี้นะจ้าบักนาวที่หญิงได้ลงคลิปไป ที่ตอนออกดอกฉีดฮอร์โมนแล้วก็ดูแลในฐานรากของไอ้ ตอนที่หญิงได้เฮ็ดครั้งแรกนะคะที่ขุดดินขุดหน้าดินตรงท่อนี่ออกไปแล้วก็เสริมปุ๋ยเข้ามาใหม่ก็มีปุ๋ยคอก ตอนนั้นก็ได้ลงเอาปุ๋ย สูตรเสมอเสมอ15 15แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เอามาเทรอบๆท่อเลยจ้ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะก็ได้กินบักนาวออกมา ถือว่ามันเป็นบักนาวน้อยบักนาวแบบโบราณนะจ๊ะมันก็เลยบ่ได้จับกันเป็นก้อนเป็นกลุ่มแต่ว่าก็ถือว่าออกลูกดกอยู่จ้ะได้กินเป็น30แล้วเด้อจ้า30กว่าหน่วยแล้วที่ยังเก็บไป กิน เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้าน เนี่ย อยู่ใกล้บ้านนี่เองค่ะ ก็มาเก็บเอาเรื่อยๆค่ะ ง่ายๆค่ะ นี่ ก็ถือว่าโอเคเนาะจ้ะ นี่ ก็ลองเบิ่งที่อาอิ๋งได้เฮ็ดแบบง่ายๆ ไปในดูแลของต้นเล็กเมื่อกี้นี่นะจ้ะ กะจั่งใดก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เนี่ยก็เป็นหน่วยน้อยขึ้นมาอีกนี่จ้ะ นี่เห็นบ่ ค่ะ ก็เริ่มเป็นดอกอีกอยู่เด้อจ้ะ นี่เห็นบ่ นี่ เป็นดอกอีกอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งนะจ้ะ นี่ เป็นดอก นี่ เป็นหน่วยน้อย เนี่ยกำลังเป็นหน่วยน้อยมาอีกคือกันจ้ะ นี่เห็นบ่ มาเรื่อยๆจ้ะ นี่ นี่ ดอก แต่ว่าก็ดอกห่างๆจ้ะ นี่เห็นบ่นี่ ก็เป็นมาเรื่อยๆ นี่จ้ะ นี่ เป็นหน่วย ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ค่ะ มีอยู่มีกินแล้ว บักนาวต้นนี้ล่ะ ปลูกหลายปีต้นใหญ่บ่แพ้ แต่ว่าบ่เป็นหน่วยจักเทื่อค่ะ ก็เลยสำเร็จในครั้งนี้ อิ๋งก็เลยมีบักนาวกินแล้วจ้า ค่ะ กะฝากอีกทีหนึ่งนะจ้า กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้อิ๋งเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปด้วยจ้า เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า